ค่อยเจอกันบอกงี้แล้วก็ไปหันหันไปแล้วก็บอกว่าเอ๊ะคนนี้เห็นเราด้วยเหรอบอกเงี้ยอ๋อท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่แหวนสุจิโนนี่เองนะท่านก็ไม่พูดอะไรท่านก็นิ่งๆไว้ <laughs> ท่านก็ยิ้มยิ้มท่านบอกว่าอ๋อโทษของการไปบังคับหรือขู่เข็นอะไรเงี้ยนะ
อ๋อ คุณฟลุกค่ะ คุณฟลุกแชร์แล้วนะคะ แต่ว่า
ขอของขวัญนะครับ
คุณฟลุกคะ ของขวัญหนึ่งค่ะ
ของขวัญหนึ่งชิ้นนะครับนะขอของขวัญนะครับเป็นหัวใจส้มหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วเราจะดูให้
หนึ่งเหรียญก็พอนะคะ หนึ่งเหรียญก็พอนะคะ
อ่ามา
ใจส้มมาหนึ่งใจนะคะ
นะ จัดมาครับนะ
ค่าครูขออย่างเดียวคือของขวัญนะคะ
ของขวัญนะครับแล้วเราเราเล่าให้ฟังเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
มาค่ะ ฟลุกสุขภาพค่ะ แชร์แล้วค่ะ เอ๊ย ไม่ใช่
จัดของขวัญมาหนึ่งดอกกุหลาบมา
ของขวัญแล้วเออ สุขภาพ
ไม่แน่ไม่นอนจริงๆนะสุขภาพคุณเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อันนี้ อันนี้จะแปลว่าอะไร จะแปลว่า
ระบบเลือดไม่ดีก็ได้เพราะเป็นน้ำกับถ้วย
ใช่
อืม
อาจจะเป็นระบบเลือด หรือว่าระบบของเหลวในร่างกายนะคะ
อืม อืม ระบบเลือดหรือระบบของเหลวในร่างกายนะครับไพ่ถ้วยนะซึ่งมันมีฐานฐานวิชารับรองมา